สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอของขลังจากธรรมชาติครับ ที่ให้คุณในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม และเป็นต้นไม้พื้นบ้านของไทยที่มีมานานกว่า100 ปี นั่นก็คือฝักกาหลงนั่นเองครับ ต้นกาหลงนั้นถือเป็นไม้มงคลที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน เชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานบอกต่อกันมาและคนไทยส่วนใหญ่นะครับ จะนิยมปลูกไว้ในบ้าน ลักษณะของต้นกาหลงนั้นเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในป่าเมืองร้อน จัดเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีความสูงของต้นประมาณ 1-3 เมตรครับ เปลือกลำต้นนั้นจะเรียบและเป็นสีน้ำตาล ออกดอกเป็นสีขาวเป็นช่อๆแบบสั้นๆ และมีกลิ่นหอมอ่อนๆต้นกาหลงนั้นเป็นไม้ประดับกลางแจ้งในบริเวณบ้านอาคาร และมักจะใช้ปลูกตามที่สาธารณะ เนื่องจากพุ่มมีลักษณะที่งดงามครับ และนอกจากนั้นฝักของต้นกาหลงนั้นมีความเชื่อว่าสามารถให้คุณทางด้านเมตตามหานิยมได้เป็นอย่างดี ใครที่บูชาดีจะช่วยในเรื่องของการค้าขาย ขายดี ขายเก่งร้านค้ามักจะนิยมนำมาบูชาเพื่อให้มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุน ช่วยให้อยู่ดีมีสุขและค้าขายได้อย่างคล่องแคล่วครับ ในสมัยก่อนผู้คนที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าการขาย จะหาฝักกาหลงหรือพญากาหลงมาพกติดตัวไว้ โดยฝักกาหลงนั้นนะครับ ควรที่จะมีเมล็ดครบ 9 เม็ด และนำไปให้ผู้ที่มีพลังจิตมีวิชาปลุกสามารถที่จะใช้วิชาคาถาเมตตามหานิยม และจึงนำมาบูชาได้ จะทำให้มีลูกค้าเข้ามาติดพันอย่างไม่ขาดสาย หรือถ้าหากว่าสร้างบ้านหรือยกบ้านใหม่ ก็สามารถที่จะหาต้นกาหลงมาปลูกในบริเวณบ้านก็ได้ครับ ถือเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งความเชื่อนี้ยังมีอิทธิพลไปถึงชาวจีน คนจีนนั้นมักจะนิยมปลูกต้นกาหลงไว้ในบริเวณบ้าน เพราะเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่เสริมความเป็นสิริมงคล ทำให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ให้เจ้าของบ้านและผู้อาศัยอยู่ด้วยกันด้วยความรักใคร่ ป้องกันภัยอันตรายและเหตุทะเลาะวิวาทได้เป็นอย่างดี และต้นกาหลงนี้เองครับ จึงทำให้คนจีนนั้นนิยมค้าขายเป็นอย่างยิ่ง สำหรับฝักกาหลงของร้านเรานะครับ เป็นฝักกาหลงแบบพญากาหลง มีลักษณะเป็นฝักกาหลงขนาดใหญ่ ปลุกเสกโดยครูบาเดชกิตติญาโณ แห่งสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านใหม่รัตนโกสินทร์ ตำบลนาสัก อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ใช้คาถาปลุกฝักกาหลงโดยเฉพาะ ให้คุณในด้านการเจรจาค้าขายได้ดียิ่งนัก ใครได้ยินจะต้องคล้อยตาม ใครเข้ามาพูดคุยด้วย ก็จะทำให้รักและทำให้หลงเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อฝักกาหลง ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และท่านยังสามารถที่จะทักทาย ปรึกษาพูดคุยสอบถามกับเราได้ โดยการติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ